เสียไหมนะครับ จึ๊บ ศูนย์จุดสี่ จึ๊บ ศูนย์จุดสี่ จึ๊บ ศูนย์จุดสี่ ไม่เสียนะครับ MOSFET ไม่เสียสักตัวนะ เอ๊ะ มันเป็นกับอะไรทำไมไม่ทำงานนะครับ ก็จะทำการต่อไฟเข้าไปทดสอบอีกครั้งนะครับ เราก็ทำการ ต่อสายแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ขันสายแบตเตอรี่เข้าไปคืนนะครับ จึ๊บเข้าไป แล้วก็จึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็จะต่อ switching นะครับ แทนแผงนะครับ ก็ปรับไว้ประมาณ สามสิบ กว่าโวลต์นะครับ ทีนี้ก็ต่อแบตเตอรี่เข้าไป จึ๊บจึ๊บอ้าวทำไมไม่ติด อ๋อ กูต่อสายผิดนี่หว่า ต่อบอกลบผิดนะครับ ของแบตเตอรี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับผมในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ พอดีมีลูกค้าส่ง MPPT มาซ่อมนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ในอินเวอร์เตอร์ของผมนะครับ ห้าพันถึงหกพัน วัตต์นะครับ ผมจะใช้ MPPT รุ่น Techfine นะครับ อาการของมันนะครับก็คือขึ้นสถานะปกติเลยนะครับ แบบพร้อมใช้งานพร้อมชาร์จอะไรทุกอย่างนะครับ แต่ว่ากระแสชาร์จไม่ลงแบตเตอรี่นะครับ วันนี้เราจะมาตรวจเช็คกันนะครับว่า อาการจะเป็นยังไงนะครับ ขายไป หลายตัวนะครับ เพิ่งเจออาการแรกนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เครื่องมีปัญหานะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับ ส่ง MPPT ตัวใหม่ไปให้ลูกค้า พอดีลูกค้าก็เอาไปติดตั้งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เปลี่ยน MPPT ตัวใหม่เอาตัวเก่ามามาเช็คนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ลองกันนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ
ทีนี้ก็มาทำการแกะซ่อมนะครับ ก็คือเราก็ทำการแกะฝาออกกันนะครับ ฝาก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ น็อตฝั่งละสองตัว จืบ จืบออกมานะครับ เปิดออกมาเลยก็จะมีสายแพร ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็ถอดจอนะครับ ทำไมต้องถอดจอนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเกะกะเวลาซ่อมนะครับ มันจะเกะกะไก่นะครับเขียวๆเนี่ยนะครับ ก็ทำการแกะเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัว จืบ จืบออกมาสี่ตัวนะครับ จืบ จืบนะครับ สี่ตัว ก็ยกออกมาเลยนะครับ ยกออกมาก็แกะสายแบตออกก่อนนะครับ มันเกะกะ ทีนี้ก็มาทำการวัดนะครับ มีอะไรบ้างก็จะมีแค่ MOSFET นะครับ วัด MOSFET ดู จืบ จืบ เสียไหมนะครับ จึ๊บ ศูนย์จุดสี่ จึ๊บ ศูนย์จุดสี่ จึ๊บ ศูนย์จุดสี่ ไม่เสียนะครับ MOSFET ไม่เสียสักตัวนะ เอ๊ะ มันเป็นกับอะไรทำไมไม่ทำงานนะครับ ก็จะทำการต่อไฟเข้าไปทดสอบอีกครั้งนะครับ เราก็ทำการ ต่อสายแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ขันสายแบตเตอรี่เข้าไปคืนนะครับ จึ๊บเข้าไป แล้วก็จึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็จะต่อ switching นะครับ แทนแผงนะครับ ก็ปรับไว้ประมาณ สามสิบ กว่าโวลต์นะครับ ทีนี้ก็ต่อแบตเตอรี่เข้าไป จึ๊บจึ๊บอ้าวทำไมไม่ติด อ๋อ กูต่อสายผิดนี่หว่า ต่อบอกลบผิดนะครับ ของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็น MPPT รุ่นอื่นนี่หงายท้องนะครับ ช็อตไปแล้วนะครับ ทีนี้ต่อใหม่นะครับ เอ เห็นไหม มันไม่ชาร์จนี่หว่า มันไฟมันก็ปกติ ไฟแบตก็มา ไฟแผงก็มา แต่แอมไม่ชาร์จ เอ๊ะ มันเป็นกับอะไร เอ๊ะ มันเป็นกับรีเลย์ตัวนี้หรือเปล่า สงสัยก็เลยต้องวัดนะครับ ใช้วิธีวัดแบบมีเสียงนะครับ ตีดตีด ถ้าเกิดมัน มัน มันถึงกัน มันจะมีเสียงตีดตีดนะครับ แต่อันนี้ไม่ถึงกันนะครับ เอ๊ะ แสดงว่ารีเลย์ไม่ทำงาน เออก็ลองใช้เหล็กงัดดูเอ้า ใช้เหล็กแปะเข้าไปทำไมมันทำงานทีนี้เออว่ะแสดงว่าหน้า contact รีเลย์มันไม่แตะกันแต่รีเลย์มันทำงานนะครับรีเลย์มันดังแป๊กอยู่แต่หน้า contact มันไม่แตะกันนะครับ ก็เลยสงสัยเนี่ยรีเลย์ตัวนี้แน่นอน รีเลย์ตัวนี้เราก็มีเปลี่ยนนะครับเราซื้อมาแบบเยอะเลยนะครับซื้อมาจากโรงงานนะครับก็เป็นรีเลย์แปดสิบแอมป์นะครับสิบสองโวลต์สิบสี่โวลต์นะครับ ก็ใช้ใช้คอยประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ก็ดูขานะครับขามันจะเป็นแบบลงปิ้นนะครับเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่แบบขาแบบสุบหางปลานะครับโอ้ลาวตัวนี้สุบหางปลา ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการ ถอดรีเลย์นะครับ ก็ใช้ ที่ดูดตะกั่วนะครับดูดขาเล็กสองขาออกนะครับอันนี้มันดูดได้อยู่แต่ขาใหญ่นะครับมันดูดไม่ออกนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีไล่ตะกั่วนะครับ ไล่ตะกั่วแล้วก็ดึงออกทีละนิดนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับดึงออก ทีละนิดทีละนิดนะครับทำค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับดึงออกดึงออกทีละนิดนะครับ นี่ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เทียบดูรีเลย์นะครับโอ้หน้าตาเหมือนกันนะครับ ก็ดูตะกั่วที่อยู่ในรูนะครับออกนะครับเพื่อเราจะได้ใส่รีเลย์เข้าไปนะครับ แล้วก็ ยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปก็บัดกรีกลับไปคืนเลยนะครับบัดกรีกลับไปคืนทุกขา บัดกรีทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำยานะครับน้ำยาโซเวนนะครับเพื่อทำการล้างคราบนะครับ เพราะถ้าใช้พวกทินเนอร์หรือพวกไอ้นี่มันอาจจะกัดลายได้นะครับกัดสีของสีเขียวๆเนี่ย สีเคลือบนะครับ ก็โอเคนะครับ
ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาทดสอบกันนะครับ ต่อแบตเรียบร้อยนะครับรีเลย์ทำงานปกติทีนี้ต่อแผงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เครื่องเราชาร์จปกติแล้วนะครับ แอมทำงานแล้วนะครับ จุดนี้ก็ทำงานปกติ ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาหรือว่าขึ้นอะไรนะครับเขาจะขึ้น alarm ตรงนี้นะครับถ้าศูนย์คูณยี่สิบนะครับก็คือเป็นสถานะชาร์จปกตินะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับเครื่องนี้นะครับอาการ รีเลย์เสียนะครับรีเลย์เสียเปลี่ยนรีเลย์เข้าไปก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ใครที่สงสัยนะครับหรือสนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ